ก็สวัสดีมิตรรักนักลงทุนทุกๆท่านครับก็กลับมาพบกันเป็นประจำครับกับทีเด็ดเซียนเตื่อย วันนี้เซียนเตื่อยเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะคัดฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆเนี่ยมาเป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆกันเหมือนเคยครับมีมาด้วยกันทั้งหมดห้าคู่เป็นห้าคู่เด็ดห้าคู่เต็งแน่นอนครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเนี่ยฝากพี่ๆน้องๆครับท่านใดที่สนใจครับอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเซียนเตื่อยเนี่ยก็อย่าลืมครับ แอท เอฟ เอฟ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้เช่นกันครับเข้ามารับแนวทางฟุตบอลกันได้เลยครับคู่บอลเต็งบอลสดบอล วี ไอ พี เนี่ยหรือจะเป็นชุดโครงการสามชุดโครงการสี่เรามีให้ทุกท่านอย่างแน่นอนครับและยังมีประกันบินบอลของแต่ละวันเนี่ยให้อีกด้วยครับและยังมีกิจกรรมให้ร่วมลุ้นสนุกทายผลสกอร์ฟุตบอลครับในคู่ วี ไอ พี ของเซียนเตื่อยครับว่าคู่ วี ไอ พี ของเซียนเตื่อยเนี่ยจบที่สกอร์เท่าไหร่ทายถูกเนี่ยรับไปได้เลยครับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมหนึ่งตัวครับเพียงแค่คอมเมนต์ใต้คลิปของเซียนเตื่อยครับว่าในคู่ วี ไอ พี ของเซียนเตื่อยเนี่ย จบสกอร์ที่เท่าไหร่ทายถูกเนี่ยแคปคอมเมนต์ของท่านครับและส่งมาให้เซียนเตื่อยที่ แอท เอฟ เอฟ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ได้เลยครับ และฝากพี่ๆน้องๆครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซียนเตื่อยด้วยในคู่แรกเนี่ยเราไปลุยในโอลิมปิกเกมครับรอบแปดทีมสุดท้ายในฟุตบอลชาย ระหว่างทางด้านของโมร็อกโกเนี่ยเจอทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลาสองทุ่มตรงนะ โดยในคู่นี้ครับทางด้านของโมร็อกโกเนี่ยผ่านเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งของสาย บี ครับโดยในนัดแรกเนี่ยก็เจอกับทางด้านของอาร์เจนตินาครับก็ชนะอาร์เจนตินาไปสองประตูต่อหนึ่งและในนัดที่สองเนี่ยก็มาหลุดแพ้ยูเครนไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับนัดสามเนี่ยในนัดล่าสุดครับก็เอาชนะทางด้านของ อิรักไปสามประตูต่อศูนย์ครับทำให้ผ่านเข้ารอบมาแต้มเนี่ยรวมแล้วเป็นที่หนึ่งครับผ่านเข้ามาเจอกับทางด้านของสหรัฐครับสหรัฐเนี่ยเข้ามาเป็นอันดับที่สองของสาย เอ ครับ ในนัดแรกเนี่ยก็เจอกับทางด้านของเจ้าภาพเลยฝรั่งเศสก็หลุดแพ้เจ้าภาพไปสามประตูต่อศูนย์นัดสองก็มาชนะนิวซีแลนด์ไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สามเนี่ยก็ชนะทางด้านกินีมาที่สามประตูต่อศูนย์ครับ ส่วน head to head ของคู่นี้ครับเจอกันมาหนึ่งครั้งครับในปีสองพันยี่สิบสามนู่นเลยเป็นทางด้านของโมร็อกโกครับที่เอาชนะทางด้านของสหรัฐไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ในส่วนความพร้อมก่อนเกมวันนี้เนี่ยทางด้านของโมร็อกโกครับ สภาพความพร้อมวันนี้ครับพวกเขามีขุมกำลังที่พร้อมลงบูทุกรายครับโดยการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะมาในระบบ สี่สามสาม ครับโดยมีทางด้านของอันราฟฮาคิมีครับกัปตันทีมพร้อมลงสนามและแดนกลางเนี่ยจะวางเป็นทางด้านของบิลลาเอลคานุสครับคอยปั้นเกมสนับสนุนสามประสานในแดนหน้าอย่าง อีเลียสฮาฮูมัสและทางด้านของอับเดอันซันซูรีครับและอีกรายเนี่ยเป็นทางด้านของ ซอฟิยานลาฮิมีครับดาวยิงตัวเก่งที่ซัดในรายการนี้ไปแล้วสี่เม็ดครับลงล่าตะข่ายร่วมกันในเกมนี้ครับส่วนทางด้านของฝั่งทีมชาติอเมริกาเนี่ยมีรอเช็คความฟิตทางด้านของจาลูก้าบูชิโอครับที่เจ็บขาครับว่านัดนี้เนี่ยเขาจะพร้อมช่วยทีมได้หรือไม่นะทางการจัดทัพเนี่ยพวกเขาจะมาในระบบ สี่สามสาม โดยแดนกลางเนี่ยจะวางเป็นทางด้านของเทนเนอร์เตมันครับ คอยคุมเกมในแดนกลางสนับสนุนสามประสานในแดนหน้าอย่างเควิน ปาริเดสครับและทางด้านของดันเคนแม็กไวครับและอีกรายเนี่ยเป็นทางด้านของแพ็กเตนอารอนสันครับลงล่าสกอร์ร่วมกันในเกมนี้ครับส่วนทางด้านราคาครับเปิดมาให้ทางด้านของโมร็อกโกครับเป็นฝ่ายต่อที่ปอปาตากลมครับราคามองบนเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า นะ ต้องบอกว่าคู่นี้ครับในรอบแปดทีมเนี่ยพวกเขาทำผลงานได้ดีมากๆทั้งคู่นะทางด้านของโมร็อกโกเนี่ยก็เป็นจ่าฝูงของกลุ่มครับแถมชนะทีมดังอย่างอาร์เจนตินาได้อีกด้วยครับขณะที่ของฝั่งทีมชาติสหรัฐเนี่ยพวกเขาก็ทำผลงานได้ดีครับในรอบแบ่งกลุ่มยิงเยอะเสียด้วยครับโดยเรทราคาเนี่ยเปิดออกมาให้ทางฝั่งโมร็อกโกนะเป็นฝ่ายต่อปอปอครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองสหรัฐดีกว่าครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยในรอบน็อกเอาท์เนี่ยแมตช์นี้ผมมองว่าน่าจะสู้กันสูสีแน่นอนครับและมองว่าน่าจะยื้อกันถึงช่วงต่อเวลาพิเศษแน่ๆครับดังนั้นเนี่ยมองว่าอยู่รองน่าจะดีที่สุดครับทีเด็ดครับรองสหรัฐครับสกอร์ที่คาดครับสหรัฐเสมอ สองสอง ครับและคู่ที่สองเนี่ยเรามาในเดนมาร์กซูเปอร์ลีกครับคู่ระหว่างทางด้านของอาฮุสครับเจอทางด้านของซอนไดเจสกี้ครับคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลาเที่ยงคืนตรงครับในคู่นี้ครับผลงานในลีกแข่งกันไปแล้วสองนัดครับทางด้านของฮาฮุสเนี่ยแข่งไปสองนัดครับเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งได้มาเนี่ยสามลูกครับและเสียไปสี่ลูกแต่มีอยู่หนึ่งแต้มครับอยู่อันดับที่แปดของตารางทางด้านของซอนเดอร์เจสกี้ก็เช่นกันครับแข่งมาทั้งหมดสองนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเหมือนกันครับได้หนึ่งและเสียสองครับมีอยู่หนึ่งแต้มเหมือนกันแต่อยู่อันดับที่เก้าของตารางครับในส่วนของฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยทางด้านของ <coughs> อาฮุสเนี่ยอาฮุสเนี่ยชนะไปสองครับและเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสองเกมครับและทางด้านของซอนเดอร์เจสกี้เนี่ยซอนเดอร์เจสกี้ครับพวกเขาเสมอมาสามเกมครับและแพ้ไปถึงสองเกมครับ head to head ของคู่นี้เนี่ยการเจอกันครับทางด้านเจอกันมาทั้งหมดเนี่ยสามสิบเจ็ดนัดครับเป็นทางด้านของฮาฮุนนะที่ทำได้ดีกว่าครับชนะไปได้ถึงสิบแปดนัดครับและเสมอกันมาสิบนัดและทางด้านของซอนเดอร์เจสกี้เนี่ยชนะมาเพียงแค่เก้านัดเท่านั้นครับโดยการเจอกันห้านัดหลังสุดเนี่ยก็ชนะกันไปคนละสองเกมครับและเสมอกันมาหนึ่งเกมส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับทางด้านของอาฮุสครับอาฮุสเนี่ยความพร้อมก่อนลงสนามครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สามรายด้วยกันครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของนิโคไลโพเซนครับที่ได้รับบาดเจ็บจากนัดเปิดสนามครับต้องพักรักษาตัวต่อไปครับส่วนที่เหลือเนี่ยไม่มีปัญหาในการจัดทัพเตรียมส่งเดอะแบกอย่างโทเบียสแบ็กครับหัวหอกวัยรุ่นวัยรุ่นครับที่ยิงประตูมาแล้วสองนัดติดกันครับรอเป็นตัวจบสกอร์เช่นเคยและทางด้านของซอนเดอร์เจสกี้ครับพวกเขาเนี่ยไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่คนเดียวครับคาดว่านัดนี้เนี่ยเราจะได้เห็นทางด้านของโทเบียสซอนเมอร์ครับกองกลางวัยยี่สิบสองปีแข้งเดียวครับที่ยิงประตูให้กับทีมได้จนถึงตอนนี้ครับจะรับหน้าที่คุมเชิงในทางด้านแดนกลางครับส่วนแดนหน้าเนี่ยจะยังส่งศูนย์หน้าคนใหม่ทางด้านของอีวานดียันตูครับที่ย้ายมาจากสเตนเคบูเคอร์เซ่ครับรอปลดล็อกยิงประตูต่อไปครับส่วนทางด้านราคาครับเปิดมาให้ทางด้านของอาฮุสครับอาฮุสเนี่ยต่อ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่งครับราคามองบนเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ครับในคู่นี้เนี่ย ถือว่าเป็นเกมสุดสำคัญของทั้งคู่ครับเนื่องจากสะกดคำว่าชัยชนะไม่ได้เลยครับแต่ถ้าพูดถึงโอกาสในการคว้าชัยแล้วเนี่ยส่วนตัวขอเลือกข้างทางด้านของอาฮุสมากกว่าครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยเกมรุกก็คือติดเครื่องหลังจากมีประตูฝากทุกนัดครับโดยเกมนี้เนี่ยถ้าเกมรับทางด้านของอาฮุสเนี่ย ขันขันน็อตให้แน่นหน่อยนะเปิดบ้านเนี่ยเข้าวินถือว่าลุ้นได้สูงเลยนะ ขณะที่ทางด้านของซอนเดอร์เจสกี้เนี่ยข้อแตกต่างก็คือเกมรุกนะยังคงเครื่องร้อนช้าอยู่แถมเกมรับก็เสียประตูทุกนัดครับยิ่งวันนี้เนี่ยพวกเขาต้องออกไปเยือนอีกด้วยครับเรียกได้ว่าสถานการณ์เนี่ยตกเป็นรองอย่างแน่นอนครับ ทีเด็ดครับ ต่ออาฮุสครับสกอร์ที่คาดครับอาฮุสชนะ สามหนึ่ง ครับ ในคู่ที่สามครับเราอยู่กันใน ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับคู่ระหว่างทางด้านของด็อกเฮด้ายูไนเต็ดครับเจอทางด้านของโบฮีเมียนครับคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับ เรามาดูตารางคะแนนของทั้งคู่กันสักหน่อยดีกว่าครับทางด้านของด็อกเฮด้าครับแข่งมาทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดครับชนะ สี่ เสมอ แปด ครับและแพ้ไป สิบสาม เกม ได้มา ยี่สิบหก ลูกครับและเสียไปถึง สี่สิบเจ็ด ประตูครับแต้มเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบ แต้มครับทำให้ตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ สิบ ของตารางครับ win rate เนี่ยอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางด้านของโบฮีเมียนครับแข่งมาทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดนะชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ สิบ ครับได้มา ยี่สิบสาม ลูกครับและเสียไป ยี่สิบเจ็ด ลูกแต้มมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด แต้มครับทำให้ตอนนี้อยู่อันดับที่ แปด ของตารางครับ win rate อยู่ที่ สามสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับส่วนวันนี้ครับด็อกเฮด้าต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบฮีเมียนนะเราไปดูผลงานในบ้านของด็อกเฮด้าสักหน่อยครับด็อกเฮด้าเนี่ยแข่งในบ้านมาทั้งหมด สิบสอง นัดครับชนะ สี่ เสมอ ห้า ครับและแพ้ไป สาม ได้จากในบ้านมาเนี่ย สิบเจ็ด ลูกครับและเสียไป สิบเจ็ด ลูกครับ win rate เนี่ยอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางด้านของโบฮีเมียนเนี่ยโบฮีเมียนเนี่ยออกไปเยือน สิบเอ็ด นัดครับชนะ สี่ เสมอ สอง ครับและแพ้ ห้า ครับได้มา สิบสอง ลูกและก็เสียไป สิบสอง ลูกเหมือนกันครับทำให้แต้มมีอยู่ สิบสี่ แต้มอยู่ตอนนี้เนี่ย win rate อยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับทางด้านของด็อกเฮด้าเนี่ยชนะ สอง ครับและเสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง เกมครับทางด้านของโบฮีเมียนครับพวกเขาเสมอมา สาม เกมครับและชนะ หนึ่ง และแพ้ไป หนึ่ง เกมครับโดย Head to Head ของคู่นี้ครับเจอกันมาทั้งหมด สามสิบแปด นัดครับเป็นทางด้านของโบฮีเมียนครับชนะไปได้ สิบแปด เกมครับและด็อกเฮด้าเนี่ยชนะมาเพียงแค่ เก้า เกมเท่านั้นครับเสมอกันมา สิบเอ็ด เกมโดย ห้า นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับเป็นทางด้านของโบฮีเมียนครับชนะไป สาม เกมครับและเสมอกันมา หนึ่ง เกมครับและด็อกเฮด้าเนี่ยชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับในความพร้อมก่อนเกมทางด้านของด็อกเฮด้าวันนี้ครับ จะขาดทางด้านของแกรีดีแกนครับและทางด้านของแอรอนแมกนัลลี่ครับกับทางด้านของเจมเบิร์นและทางด้านของ ซิซิมบาวาครับที่บาดเจ็บครับหมดสิทธิ์ลงสนามด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะมาในระบบ ห้าสี่หนึ่ง นะ ในแดนกลางเนี่ยจะวางเป็นทางด้านของเจมส์เทเลอร์ครับและทางด้านของไลอันแบนแนนครับและอีกรายเนี่ยเป็นทางด้านของเซนฟาเลนครับคอยปั้นเกมร่วมกันครับสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างฟานปิแอลล็อกครับ ลงบูในเกมนี้อีกเช่นเคยครับส่วนทางด้านของทีมมาเยือนอย่างโบฮีเมียนครับ พวกเขาเนี่ยจะขาดทางด้านของไบอันแม็กมานัสครับกับทางด้านของคีบัคลี่ครับและทางด้านของโรเบิร์ตคอนวอลครับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามครับด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สอง สาม ครับแนวรุกเนี่ยจะวางเป็นทางด้านของรอยเทียนี่ครับคอยปั้นเกมสนับสนุนสาม สามประสานในแดนหน้าอย่าง เดลูนี่ครับและอีกรายเนี่ยเป็นทางด้านของอเล็กซ์กีดครับรายสุดท้ายเนี่ยเป็นทางด้านของแดนนี่แกนครับลงบูในเกมนี้อย่างแน่นอนครับในส่วนทางด้านราคาเนี่ยเปิดมาให้ทางด้านของโบฮีเมียนครับเป็นฝ่ายต่อปอปาตากรมครับราคามองบนเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ครับ ในเกมนี้เนี่ยผมมองว่าเจ้าบ้านอย่างด็อกเฮด้ายูไนเต็ดเนี่ยผลงานห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะ ขณะที่ทีมมาเยือนอย่างโบฮีเมียนครับฟอร์มนอกบ้านเนี่ยห้านัดหลังสุดพวกเขาคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเช่นกัน ราคาเปิดออกมาให้เป็นทางด้านของทีมเยือนต่อปปครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองเจ้าบ้านดีกว่าครับเพราะทั้งคู่เนี่ยฟอร์มห่วยพอๆกันนะแต่ทางด็อกเฮด้าเนี่ยได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับมั่นใจว่าเขาจะสู้เต็มที่อย่างแน่นอนครับและมองว่าโอกาสจบเจ้าเนี่ยมีสูงมากๆอีกด้วยครับฉะนั้นครับเกมนี้เนี่ยอยู่รองดีที่สุดครับทีเด็ดครับ ลองด็อกเฮด้าครับสกอร์ที่คาดครับด็อกเฮด้าเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ โดยคู่ที่สี่ครับเรามาอยู่กันในโรมาเนียซุปเปอร์ลีกครับคู่ระหว่างทางด้านของดีนาโมเจอทางด้านของกอเรียบูซัวครับคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลาตีสองตรงครับ เรามาดูตารางคะแนนของทั้งคู่กันสักหน่อยดีกว่าครับทางด้านของ ดีนาโมบูคาเรสต์เนี่ยแข่งไปแล้วทั้งหมดสามนัดครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งครับบอกเลยเนี่ยสามนัดมาเนี่ยเหมาหมดครับชนะเสมอแพ้เนาะ <laughs> แล้วก็ได้มาเจ็ดลูกครับและเสียไปห้าลูกครับและแต้มมีอยู่ทั้งหมดสี่แต้มนะอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางครับวิเลตเนี่ยทำงานอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางด้านของ กอเรียบูซัวครับเหมือนกันครับแข่งมาทั้งหมดสามนัดครับเหมาหมดครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งครับได้มาเนี่ยสามลูกครับและเสียไปสามลูกครับทำให้ตอนนี้มีอยู่สี่แต้มครับอยู่อันดับที่แปดของตารางครับวิเลตอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ทางด้านของดินาโมเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกอเรียบูซัวเนาะผลงานในบ้านเนี่ยในลีกในฤดูกาลใหม่ครับก็แข่งไปหนึ่งนัดครับก็ชนะมาด้วยครับทำให้เก็บมาได้เนี่ยสี่ลูกครับและเสียไปหนึ่งลูกทำให้ตอนนี้เนี่ยวิเลตอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะส่วนทางด้านของกอเรียนะครับออกไปเยือนมาสองนัดครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับได้มาเนี่ยสองลูกครับและเสียไปเพียงแค่หนึ่งลูกครับทำให้วิเลตเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ครับ โดยถ้าดูฟอร์มห้านัดหลังสุดครับทางด้านของ ดีนาโมเนี่ยชนะมาสองครับและเสมอสองและแพ้หนึ่งครับส่วนทางด้านของกอเรียโบซัวครับ ในห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะมาสามครับและแพ้หนึ่งครับเสมอมาหนึ่งเกม โดย head to head ของคู่นี้ครับเจอกันมาแล้วสามครั้งครับทางด้านของกอเรียบูซัวเนี่ยชนะไปได้หนึ่งนัดครับและในสองนัดที่เหลือเนี่ยเสมอกันมาครับ และสภาพความพร้อมก่อนเกมวันนี้เนี่ยทางด้านของดินาโมบูคาเรสต์ครับ พวกเขาเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับแน่นอนว่าขุมกำลังหลักพวกเขาเนี่ยอยู่กันครบครันครับคาดว่าแมตช์นี้เนี่ยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะโดยมีทางด้านของอันทิกเซลมานีครับออกสตาร์ทยืนล่าสกอร์และใช้ทางด้านของคาตาลินซียานครับรับอาสาเป็นเกมลุกอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมครับขณะที่ทางด้านของเอ็ดดี้ซีนาโอเล่ครับปักหลักคุมเชิงแดนกลางตามระเบียบครับทางด้านของ บูซัวครับบูซัวเนี่ย ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับนอกเสียจากทางด้านของ มูฮามาดูเกติต้าครับตัวลุกเลือดเซนิกันครับที่ไม่สามารถใช้งานได้ครับขณะที่ขุมกำลังหลักเนี่ยรายอื่นอยู่กันครบครับ คาดว่านัดนี้เนี่ยพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะโดยมีทางด้านของอเล็กซานดูอินฟานครับกับทางด้านของริคาโดมาสตอฟครับ คาควงคู่ลาตะข่ายในแดนหน้าครับและใช้ทางด้านของ ลาซาเบกครับอาคามาตอฟครับรับบทจอมทัพคอยบัญชาการอยู่เกมหลังตามสูตรครับส่วนราคาครับราคาเนี่ยเปิดมาให้ทางด้านของบูคาเรสต์ครับต่อที่ครึ่งลูกนะราคามองบนเนี่ยอยู่ที่ สองขีดสองจุดห้า ครับ ในคู่นี้ครับผมมองว่าไม่แคล้วที่เจ้าถิ่นอย่างดินาโมบูคาเรสต์เนี่ยจะกินนิ่มตามทรงครับแม้ล่าสุดเนี่ยพวกเขาจะบุกชนะทางด้านของเซฟซี่มาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แต่ก็ถือว่าเป็นทริปเยือนที่ไม่ง่ายครับและการยันเสมอมาได้เนี่ยจัดว่าโอเคเลยทีเดียวยิ่งนั้นนี้ครับ comeback บูในหลังเหย้าของตัวเองเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าใส่สุดอย่างแน่นอนครับเพราะเกมรุกของพวกเขาเนี่ยลั่นได้แล้วถึงเจ็ดประตูตลอดสามเกมในลีกที่ผ่านมาฮะส่วนทางด้านของทีมมาเยือนทางอย่าง บูเซาเนี่ย ที่แม้ผลงานกับแต้มจะเท่ากันเป๊ะนะแต่รายละเอียดเกมเนี่ยกับผลที่ออกมาครับ หากเทียบกันแล้วเนี่ยยังถือว่าเป็นรองพอสมควรครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยแพ้ทางด้านของเซฟซี่มาสองประตูต่อหนึ่งครับดูทรงแล้วเนี่ยการเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่ศักยภาพสูงแบบนี้ครับไม่น่ารอดครับ เมื่อคิดแล้วครับผมว่าไปทางเจ้าบ้านน่าจะดีที่สุดนะครับทีเด็ดครับต่อดีนาโมบูคาเรสต์ครับสกอร์ที่คาดครับดีนาโมบูคาเรสต์เนี่ยชนะ สองหนึ่ง ครับและก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับผมยกให้เป็นคู่ วี ไอ พี ของเซนเตอร์เลยครับคู่ระหว่างทางด้านของฝรั่งเศสครับเจอกับทางด้านของอาร์เจนตินาครับคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลาตีสองตรงครับโดยคู่นี้ครับบอกเลยว่ามีประเด็นให้ถกเถียงกันมากมายครับและดูแล้วว่าจะเป็นคู่กัดคู่แข่งกันอย่างแน่นอนครับ ตั้งแต่ประเด็นในรอบบอลโลกครับที่อาร์เจนตินาเนี่ยตบทางด้านฝรั่งเศสเข้าไปหรือจะเป็นประเด็นทางด้านของเอสโซเนี่ยที่ร้องเพลงอะไรเข้าไปอีกถ้าอาร์เจนตินาวันนี้เนี่ยตบฝรั่งเศสเข้าไปได้ก็ผมว่าน่าจะแค้นแล้วแค้นอีกอย่างแน่นอนฮะ แต่ผมว่านัดนี้เนี่ยทางด้านฝรั่งเศสดูเหนือกว่านะเลยดูจากสถิติห้านัดหลังสุดเนี่ยดูจากสถิติ <coughs> สามนัดที่ผ่านมาครับทางฝรั่งเศสเนี่ย ในตั้งแต่แมตช์แรกครับจนแมตช์ที่สามครับพวกเขาเนี่ยชนะมาทั้งหมดเลยครับโดยนัดแรกเนี่ยเจอกับทางด้านสหรัฐอเมริกาก็ชนะสหรัฐอเมริกามาที่สามประตูต่อศูนย์ครับนัดสองก็มาเจอกับทางด้านของกินีครับก็ชนะทางด้านของกินีมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนนัดสามเนี่ยเจอกับทางด้านของนิวซีแลนด์ครับก็ชนะทางด้านนิวซีแลนด์ไปที่สามประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านของอาร์เจนตินาเนี่ยอาร์เจนตินาครับพวกเขาหลุดแพ้ไปในนัดแรกครับโดยนัดที่เจอกับทางด้านโมร็อกโกนะแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งครับโดยนัดที่เหลือเนี่ยก็ชนะนัดที่สองก็ชนะทางด้านของอิรักมาสามประตูต่อหนึ่ง นัดที่สี่เนี่ยก็ชนะทางด้านของ ยูเครนมาที่สองประตูต่อศูนย์ครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยผ่านเข้ารอบมาเจอกันในรอบแปดน็อกเอาท์ในวันนี้ส่วน head to head ของคู่นี้เนี่ย ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ เราไปดูสภาพความพร้อมก่อนเกมกันสักหน่อยดีกว่าครับ สภาพความพร้อมก่อนเกมวันนี้ครับทางด้านฝรั่งเศสเนี่ยสภาพทีมเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่คนเดียวครับด้านการจัดทัพเนี่ยน่าจะมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับคู่กองหน้าก็จะเป็นทางด้านของอาโนคาริมูเอนโดครับกับทางด้านของวินสันโอโดแบนครับโดยมีทางด้านของลายานแชกีครับเป็นตัวสร้างสรรค์เกมอยู่ด้านหลังครับส่วนทางด้านของอาร์เจนตินาเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของดาเมียนเฟนาเดสครับแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นครับที่มีอาการบาดเจ็บด้านการจัดทัพเนี่ยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแดนกลางเนี่ยมีแกนหลักเป็นทางด้านของ อารันวาเลล่าครับส่วนเกมลุกเนี่ยพร้อมวางทางด้านของดิอาโกอันมาด้าครับคอยสร้างสรรค์เกมครับโดยมีทางด้านของลูเซโนกอนดูครับเป็นหน้าเป้าครับ ส่วนคู่นี้เนี่ยผมขออนุญาตเก็บทัศนคติไว้ให้พี่ๆน้องๆในกลุ่ม วี ไอ พี ของเซนเตื่อยนะ ใครอยากได้เนี่ยเข้ามารับทัศนคติดีๆได้เลยครับที่ แอท เอฟ เอฟ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับเข้ามารับแนวทางหรือเป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่เด็ดห้าคู่เต็งที่เซียนเตื่อยหยิบยกขึ้นมาในวันนี้ครับเราไปสรุปผลกันสักหน่อยดีกว่าครับในคู่แรกครับระหว่างโมร็อกโกกับสหรัฐเนี่ยคู่นี้ให้ไปลองที่สหรัฐครับคู่ที่สองครับเป็นทางด้านของฮารุตครับเจอทางด้านของซันเดอร์ไจสกี้ครับคู่นี้เนี่ยให้ไปต่อที่ฮารุตครับฮาฮุนครับ คู่ที่สามเนี่ยเป็นคู่ระหว่างทางด้านของด็อกเฮด้าครับเจอกับทางด้านของโบฮีเมียนครับคู่นี้เนี่ยให้ไปลองทางด้านของด็อกเฮด้าครับในคู่ที่สี่ครับคู่ระหว่างทางด้านของดีนาโมบูคาเรสต์เนี่ยเจอทางด้านของ กอเรียบูซัวครับคู่นี้เนี่ยให้ไปต่อทางด้านของดีนาโมบูคาเรสต์ครับในคู่ที่ห้าครับเป็นคู่ วี ไอ พี ของเซนเตื่อยครับพี่ๆน้องท่านใดที่อยากรู้ว่าเซนเตื่อยให้ทัศนะคู่นี้ไปคู่ไหนครับก็อย่าลืมครับ แอท เอฟ เอฟ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้เช่นกันครับเข้ามารับแนวทางฟุตบอลกันได้เลยฟรีๆครับไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งบอลสดบอลชุดเนี่ยพวกเรามีให้หมดครับผม และก่อนที่จะจากกันไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีเจอปืนครับ